สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada Easy Simple but yummy วันนี้ได้หยังมากินพี่น้อง ตำขนมเส้น โอ้ย อืดไว้แล้ว ยังไม่ได้อืดยังไม่ได้อืดตำขนมเส้นปลาร้านัวๆพี่น้อง อืมน้ำอยู่ทั้งใต้ พอกินพอกินมันสิอืดก่อน โอ้ยน้ำลายแตก วันนี้มี หมูกระจกหมูสวรรค์เอ้า บ่ได้เอา เอาซื้อเพิ่นมานำ ข้าวเหนียวเกามาจากสิกินกับหยังเงินไหล หมูกระจก อันนี้แคบหมูหมูกระจกหมูสวรรค์ แคบไก่พี่น้อง กระเทียมดอง กระเทียมดองยังไม่ได้เปิด หวานพี่น้อง อืม นี่ ขาวใส่กันบ่ มาเด้อ แสบๆจวดๆน้ำกันจ้ะอู้ นี่ อืม แสบๆจวดๆด้วยจ้ะอ่ำ ผักสลัดของเราปลูกเอง แซ่บพี่น้องเผ็ดกำลังพอดี ใส่พริกสิบเม็ดแล้วก็ เอ็น เอาพริกป่นใส่น้ำ ยานบ่เผ็ด อืม มันก็สิเผ็ดได้บาทด้วย อืม กระปุกนี่หัวใหญ่ มีผักเกษตรมานำ โอ้ยคืดอยากสิแสบเล็บเด้เนาะ แซ่บ อันนี้แคบไก่ อืม แซ่บ Very good area. อืม อืม Yummy. Yummy crispy pork. อืม แซ่บแห้งพี่น้อง แซ่บแห้ง มาเด้อ คำคำคำ Big bite. อืม ตามหามาหลายมือเลยพี่น้อง หมูกระจก น้องเขาบอกว่า มีแคบไก่พร้อม ลองเบิ่งบ่มันแซ่บว่าซั่นนะ สิบบาท อืม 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 มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกพี่น้อง เมื่อก่อนบ่คิดว่าขนม ขนมเส้นสำเร็จรูปขนมเส้นแห้งเนาะเส้นแห้ง มันสิแซ่บพี่น้อง ช่วงวันหนึ่งนี่มีฝน จักโพโลเพเลมาแตะไตฝน เส้นเหนียวนุ่มพี่น้อง ห่อหนึ่งไฮไลท์ค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมประสัน กินช่วง กินช่วงสี่โมงแลงเนาะกินข้าว กับประมาณทุ่มสองทุ่มออกกำลังกายพี่น้อง คันออกเดึกก็นั่นก็ใกล้สิฮอดยามนอนเนาะมันก็สิบ่ดี ออกกำลังกายก่อนนอนมันก็ ต้องก่อนนอนหลายๆจักสองสามชั่วโมงก่อนนะ แม่หน่อยปลาร้านัวๆ ก็ เป็นสปอนเซอร์พี่น้อง เป็นสปอนเซอร์คนแรกของ ช่อง Surada Channel นะคะ แม่ค้าคนสวย แซ่บครับ น้ำมะขอนอยู่ข้างหลัง อย่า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 มาทางอ้อมอ้อมมาเนี่ย มาเนี่ย เออไปหาแม่แยกไป โอ้ เสียวเว้ย <laughs> มาเตะสายไม้คน อร่อยอร่อยแซ่บคักอ้าวขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชม Surada Channel นะคะ ฝากแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ Surada srangtaisong Surada Channel นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า Thank you for watching. Have a nice day. See you next video. Love to see you. Stay safe, my friend. Nice to see you again. Bye bye.